เรียบร้อย วันนี้มาถอดพานาอ่า hitachi ก็จะประมาณนี้นะ เหนื่อยแล้วลวนเลย โอ้โห ดูหินปูน ครับ หินปูนทั้งนั้น มันเลยออกยากนะครับตัวนี้ อ่า นี่ hitachi แกนไม่เกี่ยวนะ เวลาเอาออกต้องเอาถังออกมาแบบนี้นะครับ ล้างแบบนี้ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น นะครับ